สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตเว้าภาษาท้องถิ่นอีไมเด้อจ้า เว้าภาษาลาวเนาะภาษาท้องถิ่นอนุรักษ์ไว้ นี่คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ คือปลูกไว้นี่เป็นปีที่สองแล้ว เขาก็มีหัวเง่าเหมือนข่าเหมือนขิง เหมือนกระทือ แล้วเข้าปีนี้เป็นปีที่สองแตกนอดีจัง แตกนอออกดอกดี บ้านสวนก็บ่ได้มาเก็บไปขายหรอกเด้อจ้ะบ่ได้เก็บไปขายก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ ก็มีแต่มาเก็บไปกิน นี่จ้ะ คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งปีนี้แตกกอใหญ่จัง แล้วก็ขยายออกนี่สองแถวจ้า คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แล้วช่องผสมเนาะบ้านสวนเราฝัน อยากดูอันต้นผักหวานผักหวานกิ่งตอนที่บ้านสวนซื้อมาปลูกเมื่อ 2 ปี เมื่อ2 ปีที่แล้ว ซื้อมากิ่งละ 150 10 ต้น 10 กิ่งก็1,500ผสมเข้าย้อนไปดูเมื่อตอนปลูกเนาะเป็นวันที่ 26 ธันวา เป็นวันเกิดของฟอร์จูนแล้วบ้านสวนซื้อมาปลูก แล้วก็ทำคลิปว่าเป็นวันอันปลูกเป็นของขวัญของหลานของฟอร์จูน คุณชินโชตินั่นแหละฟอร์จูนนั่นแหละ แล้วทีนี้บ้านสวนมาปลูก มันก็เป็นช่วงเดือนธันวา ธันวามกราแล้ว เมื่อก่อนนั้นมันเป็นไอ้กล้วยแถวเนี้ยมันเป็นกล้วยเนาะบ้านสวนก็มาปลูกแล้วก็มันบ่มีพี่เลี้ยง มีแต่ต้นกล้วย มันก็ตายเนาะต้นกล้วยมันก็ขึ้นโคนมันเป็นเชื้อรามก็ตายแล้วก็มงแค่แสลมแสลมก็ เวลาลมมาอะไรมาก็พัดพือหลุดลุ่ยแล้วก็หน้าแล้งมาช่วงหน้าแล้งมาก็บ่ได้ปั๊มน้ำรดเนาะบ่ได้ดูแล ตายหมดเลยค่ะผสม กิ่งอันผักหวาน ซื้อมากิ่งละ150ตายเบิดเสียดายเสียดายผสม เวลาเขาแตกรากมาแล้ว แตกมาแค่นั้นเขาบ่เจริญต่อไปเลย เพราะว่าเขาบ่มีไอ้ต้นพี่เลี้ยงแล้วก็เราก็บ่ได้ปั๊มน้ำรดเนาะแบบว่าขาดการดูแลตายตายเบิดนะจ๊ะแถวเนี้ยแมนเบิดเลยเนี่ยผสมแถวเนี้ยแมนเบิดเลย ไว้ปลูกไว้เป็นแถวเป็นโซนนั่นแหละ อันนี้คือฝรั่งไส้แดงเนาะ ฝรั่งไส้แดงอัน ซื้ออีหยังแล้วก็ฝรั่งพันธุ์แตงโม ลืมซื้ออันนั้นมันไปแล้วล่ะ ระหว่างแถวนี้ก็จะมีทุเรียนจ้ะ ทุเรียนแล้วก็ มะยงชิด อันนี้ต้นมะยงชิด มะยงชิดก็ติดลูกแล้วล่ะ กลับมาดูกระเจียวหวานก่อน กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง แต่ก็ดีดีดูดอก ดอกเขาออกมา ดู นี่จ้ะ ก็บ่ได้มาเก็บไปขายเนาะ เก็บมาไปขายก็พอได้ขายนี่จ้ะ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งออกดอกจนถึงเดือนตุลาจ้า อันนี้เป็นต้นมะแขวนมาจาก ลำปางค่ะ นี่ค่ะ คือต้นมะแขวน ต้นใบเขาเป็นลักษณะนี้นะคะ คนที่ไม่เคยเห็น ใบและต้นมะแขวน เคยเห็นแต่เม็ดของเขาเนาะ นี่ค่ะ ใบของเขาจะเปรี้ยวๆหอมๆเด้อจ้ะ ใบของเขาจะเปรี้ยวๆหอมๆ กินแก้มลาบได้ ใบเขากินได้ นี่ค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นน้ำเหมือนต้นงิ้วน้ำ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะแขวนนะคะ มาดูผักหวาน เนี่ยจ้ะ ที่เหลือที่10ต้นที่เหลือนี่ค่ะ อันนี้ คือเขาต้องมีพี่เลี้ยงแล้วมันบ่มีพี่เลี้ยง ก็เลยบ่งาม อันนี้ ต้นตะขบ มาดูต้นนี้ที่เหลือที่รอดเนาะ อันนี้ต้น มะขามเทศเตี้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือต้นผักหวานอีก2ต้นนี่คือเขาเอามาแถมให้ค่ะเอามาให้ปีหลัง เขาถึงรอดเนี่ยค่ะ2ต้นเนี่ย เจ้าของสวน ผักหวานเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละเขาตอนขายเนาะแล้ว10ต้นตายหมดนี่2ต้นนี้เขาเอามาแถมให้แต่เอามาให้ปีหลัง มาปลูกไว้เนี่ยค่ะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มีพี่เลี้ยงคือต้นมะขามเทศ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนี่เป็นผักเศรษฐกิจเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขออภัยเด้อ เว้าทั้งลาวเว้าทั้งไทยเด้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นผักปังเด้อ ผักปังใหญ่ มา นี่ค่ะ ผักปัง จะบอกวิธีชำผักปังเด้อ เนี่ยจ้ะ เวลาไปซื้อมา แม่ค้าเขาก็จะเก็บมาขายแบบยาวๆ แบบนี้ละจ้ะ นี่จ้ะ ชำลงไปเลย ดินนิ่มๆ เขาจะขึ้นเลยจ้ะ นี่ค่ะ คือผักปังใหญ่ แกงส้มเด้อจ้ะ ผักปังแกงส้มได้ ลวกกับน้ำพริก คลิปนี้ก็เว้าทั้งลาวทั้งไทยเนาะ เว้าไปเว้ามา เว้าลาวก็ลืมเว้าไทย เว้าไทยก็ลืมเว้าลาวอยู่นี่แหละ ยอดของเขาปักชำได้เด้อจ้า ใครที่นิยมกินยอดผักปัง ซื้อมาแล้วก็ปักชำได้เลยจ้า อันนี้คือกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบป่า บ้านสวนเอิ้นต้นส้มผอเหมาะเด้อจ้ะ เอาไว้ใส่แกงปลา แกงเห็ดจ้ะ มันมีรสชาติเหมาะ เขาบ้านนอกเรียกต้นผอเหมาะ ต้นส้มกบ อีตู่บ้านสวนก็ถอนมาปลูกไว้เพื่อจะเก็บกินได้ง่ายๆ มาปลูกไว้ข้างทาง ไม่ต้องเข้าไปลึก มะยงชิดต้นนี้มาเป็นมะยงชิดไข่ไก่เปลือกบาง รสชาติดีดี ปีนี้ติดดกดกนี่ ติดใบติดยอดดีจัง